ค่ะ
ตามมาเลยค่ะ
โอ้ amazing อันนี้พี่พี่ปีอะไรเขาทำกันอยู่เหรอคะเนี่ย
อันนี้เป็นน้องๆปีสองค่ะ
อ๋อ
เป็นน้องปีสองวันนี้เป็นเรียนวิชา photo นะคะ
ค่ะ
อันนี้เขาจะเหมือนอาจารย์เขาจะให้เอ่อเซตฉากขึ้นมา
อืม
ทำโมเดลขึ้นมา
ค่ะ
แล้วก็จะให้ถ่ายรูปเป็นฉากๆขึ้นมานะคะ
อืม
ต้องรู้ก่อนว่าการถ่ายรูปเนี่ยมันมันคือพื้นฐานของการถ่ายทำภาพยนตร์นะคะ
ค่ะ
กว่าเราทำภาพยนตร์ได้เรื่องนึงเราต้องรู้จักมุมกล้องรู้จักอะไรเงี้ยรู้จักการถ่ายรูปก่อนอย่างแรกค่ะนี่คือวิชาพื้นฐานของภาพยนตร์ค่ะ
ทำฉากนานไหมฉากนี้
เออทั้งอาทิตย์แกกล่องเนี้ยเหรอคะ
ครับ เพราะว่าหนังสือเรา
อ๋อ อุ้ยตายแล้ว คุณพระช่วยกล้วยทอดมะขามป้อมมากฮะ
ข้ามสะพานข้ามสะพาน
ดีดีดูแอบน่ากลัวเนาะ
จับได้ไหม
จริงเหรอ
ทำได้ขนาดนี้เก่งมาก
สอน drawing ที่นี่สอน drawing ที่นี่สอนวาด figure คนที่นี่สอนลงแสงเงาอ่าที่นี่ก็มีปีหนึ่งสอนทุกอย่างเลยครับเกี่ยวกับศิลปะ
เรียนจบไปแล้วประกอบอาชีพอะไรได้บ้างคะ
ทำได้หลากหลายเลยครับ เกี่ยวกับเบื้องหลังเนี่ยมีทำ production เป็นสตูดิโอฟิล์มเป็นทำรายการทำ visual ทำหนังทำแอนิเมชันทำเสียงทำ sound ทำทุกอย่างเกี่ยวกับวงการภาพยนตร์วงการรายการวงการโทรทัศน์เลยครับ
อะไรก็ได้ได้
อะไรก็ได้
คือเหมือนแบบว่าด้านสื่ออะไรอย่างเงี้ยเนาะ ก็คือได้หมดเลยพวกภาพยนตร์อะไรทุกที่ที่นี่คือครอบคลุม
ครอบคลุมครับ
เนี่ยเขาบอกว่าฟิล์มลาดกระบังเนี่ยสอบเข้ายากมากๆ แล้วแถมยังคัดหน้าตาด้วย เออจริงหรือเปล่า
ใช่เหรอ ใช่เหรอ
ก็ไม่แน่
เราหน้าตาดีเหรอหรือเราหน้าแย่
ใช่ถ้าเรื่องหน้าตาก็น่าจะ
น่าจะใช่ ไม่น่าจะคัดแต่สอบเข้ายากค่ะ เตรียมตัวกันล่วงหน้าหลายปี
ฝึก drawing ฝึกวาดรูปมาสาขาเราต้องสอบวาด storyboard เข้ามา
ต้องทำความรู้จักกับรายละเอียดเรื่องมุมกล้องบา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 ที่เกี่ยวกับภาพยนตร์ทั้งหมด
ดาวก็คือลงใช่ไหมครับ
อ๋อ
ดาวก็คือลงกดนะครับ
ก็เลยนะฮะว้าวแล้วไงเอ่ยอ้าว
อุ้ยมันจะกระแทกพื้นไหมคะ
โอเค เออเอาโว้ยอ้าวหยุดละกันกลัวชน
ก็ถือว่าเรามาก่อนรุ่นพี่อีกนะคะ ต้องขอแสดงความเสียใจด้วย
นี่น้องๆที่ดูคลิปเราก็จะได้ใช้พอดีพอสอบเข้ามา
ใช่ ต้องสอบเข้ามาใช้ที่ใหม่
ก็จะได้มาเจออาจารย์เข้ม
อ่ะใช่ค่ะ
ปีอะไรกันแล้วคะเนี่ย
ปีสองครับผม
โอเค
ปีสอง
อยากจะรู้ว่าที่เนี่ยเรียนอะไรกันบ้าง
ครับผมที่นี่นะครับก็จะแบ่งออกเป็น สองแขนงด้วยกันนะครับจะเป็นออกแบบนิเทศศิลป์และก็ออกแบบทัศนศิลป์ครับออกแบบนิเทศศิลป์เนี่ยก็จะเรียนเป็นพวกศิลปะเพื่อเอาไปใช้ประยุกต์กับคอมพิวเตอร์การถ่ายภาพการสร้างหนังนะครับส่วนทัศนศิลป์เนี่ยก็จะเป็นศิลปะแบบล้วนๆเลยก็จะเป็นจิตรกรรม การวาดภาพ และก็ทัศนศิลป์อื่นๆครับผม
คือพอน้องๆเข้ามาปุ๊บ คือในปีหนึ่งถึงปีสี่เนี่ยน้องๆจะได้เจออะไรบ้างครับคุณพี่
อ๋อครับของนิเทศนะครับนิเทศก็จะมีคอมพิวเตอร์เพื่องานออกแบบการสร้างสื่อภาพและเสียงการออกแบบสื่อโฆษณาแล้วก็ยังมีถึงการสอนการใช้โปรแกรมและก็ให้ถนัดกับความเครื่องมือเพื่อตอบสนองความต้องการของสังคมด้วยครับ
หนูต้องทำยังไงครับเพราะว่าหนูไม่เคยถ่ายรูปมาก่อนเลย
อันนี้ทำเป็นธรรมชาติก่อนก็ได้ครับ
ขอดูธรรมชาติ
ขอแบบธรรมชาติก่อนครับครับ
อันนี้คือท่าธรรมชาติเหรอคะยังไงอะคะ
เพราะว่าเป็น ไอ ซี ที เนี่ยมันก็จะแบบว่าได้เรียนหลายอย่างไม่ใช่อย่างนี่เรียนนิเทศใช่ไหมก็จะไม่ใช่แค่นิเทศอย่างเดียวก็จะมีแบบเกี่ยวกับ ไอ ที เป็นเรื่องคอมเรื่องแบบว่าเรียนคอมกราฟเรียนอะไรอย่างงี้ด้วยค่ะ
ปกติเรียนทำอะไรบ้าง
ก็ตามชื่อ เราเรียนภาพยนตร์ก็ทำภาพยนตร์ครับ
ก็สอนตั้งแต่แรกค่ะตั้งแต่วิธีคิดตั้งแต่ลงมือหรือว่าไปถึงขั้นตอนตั้งแต่ตัดต่อหรือว่าเรียนไปถึงกระทั่งว่าการจัดฉายเอาหนังไปฉายต้องทำอะไรบ้างการแบบเหมือนจัดเทศกาลหนังอะไรอย่างนี้ด้วยค่ะ
เจ ซี Cinema นะคะ
โอ้โห
เจ ซี ย่อมาจากอะไรชื่อแบบชื่อคณะเราภาษาอังกฤษคือ Journalism and Mass Communication นะคะซึ่ง Cinema นี่แปลว่าอะไรโรงภาพยนตร์ถูกต้องเก่งมากนะคะโรงภาพยนตร์ เจ ซี แห่งนี้นะคะด้านบนเวทีของน้องน้องเต้ยเมื่อสักครู่นี้ก็เอาไว้แบบเวลามีการแสดงหรือว่ามีงานอะไรในคณะที่ต้องใช้เวทีการแสดงก็จะต้องมาใช้ที่นี่แล้วก็ด้านหลังด้านหลังม่านเนี่ยจะเป็นจอภาพยนตร์เหมือนในโรงภาพยนตร์ที่เราเคยไปดูกันในห้างอะไรอย่างนี้เลยแล้วก็ด้านหลังนะคะเป็นที่นั่งแต่ว่ามันไม่ธรรมดาแค่ว่าเอ้ยเราจะมาดูความบันเทิงมาประชุมเวลาแบบเอกฟิล์มเอกภาพยนตร์เนี่ยเขามีหนังฉายเขาทำหนังกันตลอดเขาก็จะมีแบบเอ้ยเอาหนังมาฉายซึ่งคนทั่วไปก็สามารถเข้ามาดูได้เปิดเป็นรอบอะไรอย่างนี้เหมือนเหมือนเหมือนโรงหนังปกติเลย